สวัสดีครับ วันนี้มีนี่ฮะ Fuji X T ร้อย ครับ อันนี้เพิ่งซื้อมานะฮะซื้อมาได้ประมาณน่าจะเกือบเดือนแล้ว สาเหตุที่ซื้อเพราะว่าอยากได้กล้องที่มีขนาดเล็กลงอะไรเงี้ย สามารถพกพาไปถ่ายที่ไหนก็ได้ทุกที่อะไรเบาๆเล็กๆอะไรเงี้ย ซึ่ง body มันค่อนข้างเล็กนะ แล้วก็มีหลายคนถามมาว่า เฮ้ย มันออก X T สองร้อย ไม่ใช่เหรอ ออกมาทำไมพี่ถึงไปซื้อตัว X T ร้อย มาอะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าระหว่างตัว X T ร้อย กับ X T สองร้อย เนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับ ซึ่งไอ้ความแตกต่างนั้นนะมันทำให้พี่ตัดสินใจซื้อตัวนี้ แทนที่จะไปซื้อตัวนั้น หลักๆเลยก็คือในเรื่องของราคานะฮะ ตัวนี้นะฮะพี่ซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ซื้อจาก Power Buy นะครับ ที่ซื้อจาก Power Buy เพราะว่าที่ Power Buy มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยบัตรเครดิต ซึ่งความจริงในพวกช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆ ก็ราคานี้นะฮะ ราคาอยู่ที่ประมาณเนี้ย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ประมาณ หมื่นหกพัน ประมาณเนี้ยฮะ ราคาก็จะไม่หนีกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราไปเจอร้านไหนราคาเท่าไหร่ ส่วน X T สองร้อย นะครับ ตอนนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ถึง สองหมื่นแปดพัน ช่วงประมาณเนี้ย ซึ่งราคาแพงกว่าตัวนี้ประมาณอ่ะประมาณ หมื่นหนึ่งแล้วกัน ตีง่ายๆเนาะ ประมาณ หมื่น บาท ซึ่ง หมื่น บาทเนี้ย ถ้ากล้องตัวนี้มันไม่ใช่กล้องหลักนะ มันไม่ใช่กล้องหลักของพี่เลย เพราะว่าปกติพี่ใช้ Canon อยู่แล้วนะ ก็มี Canon อีกสองตัวนะมี วัน ดี กับ แปดสิบ ดี ใช้อยู่แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นกล้องอีกตัวหนึ่งที่มีขนาดเล็กลงเพื่อความสะดวก เพราะฉะนั้นราคานะครับที่ถูกกว่ามันจึงเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะครับได้เร็วขึ้น ก็คือประหยัดเงินไปอีก หมื่น บาทแทนที่จะไปซื้อตัว X T สองร้อย นะครับ ไอตัวกล้องตัวนี้มันผลิตในปี สองพันสิบแปด ก็ประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับ เกือบ สอง ปี January ตัวนี้ออกวางขายประมาณกลางกลางปีนะครับ กลางกลางปี สองพันสิบแปด ก็ประมาณเกือบ สอง ปีแล้วแหละ ประมาณปีครึ่งกว่าๆนะครับ ไอตัว X T สองร้อย ก็เพิ่งออกมาเมื่อประมาณช่วงรอยต่อปลายมกราถึงกุมภานะครับ ในเรื่องของความละเอียดของภาพเท่ากันที่ ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านพิกเซลนะฮะ แล้วก็ ไอ เอส โอ เท่ากันตั้งแต่ ไอ เอส โอ สองร้อย ถึง หมื่น สองพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็เป็นระบบโฟกัสเหมือนกันคือเป็น Phase Detection แต่ตัว X T สองร้อย เนี่ยจะมีจุดโฟกัสที่มากกว่าอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า จุดนะครับ ส่วนตัวเนี้ย X T หนึ่งร้อย มีแค่ เก้าสิบเอ็ด จุดนะก็น้อยกว่าสำหรับพี่จุดเดียวก็เพียงพอฮะพี่เคยพูดในหลายคลิปแล้วว่ามันเป็นฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันอัพราคา ความจริงมันไม่จำเป็นเลย ซึ่งพี่ก็เห็นบางคนเขาเลือกใช้จุดโฟกัสแค่จุดเดียวก็คือตรงกลาง เพื่อที่จะไม่เสียเวลาแบบมาเลื่อนมาเปลี่ยนอะไรเงี้ยเราใช้วิธีเทคนิคสมัยเก่าที่เราใช้ก็คือการล็อกโฟกัสเนี่ยก็ง่ายกว่าเร็วกว่า แทนที่จะไปกดแล้วก็เลื่อนแบบเสียเวลา เมาส์เลนส์เหมือนกันนะครับนะช่องมองภาพก็ความละเอียดเท่ากันหมดทุกอย่างนะความละเอียดของช่องมองภาพนี่อยู่ที่ สองล้านสามแสนหกหมื่น พิกเซลนะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปที่เห็นได้ชัดก็คือตัวจอนะฮะตัวเนี้ยมันแค่นี้นะครับ แล้วก็เป็นเป็นแบบ เป็นทิว อย่างเงี้ยฮะได้แค่เนี้ย เออ กลับด้านไม่ได้นะได้แค่นี้แล้วก็ไม่สามารถแบบ flip ปิดได้นะก็จะเป็นแบบเนี้ยเป็นเห็นเป็นจออย่างเงี้ย แต่ตัว X T สองร้อย มันจะเหมือนจอของกล้องรุ่นอื่นๆ แบรนด์อื่นๆ ที่สามารถแบบหมุนหมุนได้หมดเลยนะ แล้วก็ปิดฝาปิดหน้าจอได้เลยอะไรเงี้ย อันนั้นก็จะเป็นจุดเด่นของตัว X T สองร้อย ที่ออกมานะฮะ เออ น่าสนใจ ก็ก็ดีกว่าตัวนี้ แล้วก็ได้จอที่ใหญ่กว่านะฮะ เพราะจอตัวนี้ สาม นิ้วนะฮะ ส่วนของ X T สองร้อย นะครับ อยู่ที่ สามจุดห้า นิ้วนะฮะ อาจจะด้วยเพราะว่าฟังก์ชันการหมุนของมันนี่แหละ เพราะว่าตัวนี้แบบนึกออกไหมมันต้องเป็นแบบเนี้ย มันไม่สามารถทำให้จอมันใหญ่กว่านี้ได้ เพราะว่าน่าจะ ติดระบบอะไรบางอย่าง ทีนี้ในเรื่องของ Speed Shutter นะ ปรากฏว่าตัวนี้นะครับได้กว้างกว่านะ Speed Shutter ที่ช้าที่สุดของตัวนี้ได้ได้ สามสิบ วิ แล้วก็เร็วที่สุดได้ หนึ่งต่อ สี่พัน ส่วนไอ้ตัว X T สองร้อย ก็ได้ สี่ วิถึง หนึ่งต่อ สี่พัน นะครับ ส่วนชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ก็ได้เท่ากันก็คือ หนึ่งต่อ สามหมื่นสองพัน นะครับ เท่ากัน ส่วนความเร็วในการถ่ายนะฮะ X T หนึ่งร้อย ได้แค่ หก ภาพต่อวินาที ส่วน X T สองร้อย ได้ แปด ภาพต่อวินาที อันเนี้ยพี่เคยไปถ่ายภาพกีฬามานะ ซึ่งไอ้ความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องเนี้ยมันมีผลในการถ่ายภาพจริงๆนะ เพราะว่าไอ้ความเร็ว แปด ภาพต่อวินาทีกับ หก ภาพต่อวินาทีเนี่ยบางทีเราดูแล้วแบบเฮ้ยมันมันแค่ สอง ภาพ แต่ความจริงแล้วแบบมันรวมการโฟกัสไอ้มันรวมการกดชัตเตอร์เข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งบางทีถ้าสิ่งที่มีการเคลื่อนไหวเร็วๆอะไรเงี้ยอย่างงานกีฬาเนี่ยเราโฟกัสและเราถ่ายไม่ทันนะถ้ากล้องมันช้านะครับ ส่วนแฟลชนะฮะ สังเกตไหมว่าคือ body มันดูคลาสสิกอะมันดูไม่ออกเลยนะว่ามันมีแฟลชในตัว มันมีแฟลชในตัวฮะ ซึ่งมีแฟลชในตัวทั้งสองรุ่นเลยทั้ง X T หนึ่งร้อย และ X T สองร้อย นะครับ เดี๋ยวให้ดูแฟลชนะฮะ นี่ เท่ไหมฮะ คือพอปิดลงไปนะครับ นี่ครับ พอเราปิดลงไปแล้วมันเหมือนหัวกะโหลกกล้องปกติธรรมดาเลยไม่รู้สึกเลยว่ามีแฟลชอยู่ข้างบน แล้วก็มี hot shoe สำหรับใส่แฟลชเหมือนกันทั้งคู่นะฮะ สัมพันธ์แฟลชอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะเหมือนกันทั้งสองรุ่นเลย ระบบการถ่ายภาพคล่อมนะครับ ตัวนี้จะสามารถคล่อมได้บวกลบสาม stop ได้ทั้งหมดสามเฟรม เฟรมละหนึ่งส่วนสาม stop นะฮะส่วน X T สองร้อย จะได้บวกลบห้านะมากกว่า แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบสามเฟรมห้าเฟรมหรือเจ็ดเฟรมนะแล้วก็แล้วก็เลือกได้ด้วยว่าจะเอาห่างหนึ่งส่วนสาม stop สองส่วนสาม stop หรือหนึ่งส่วนสอง stop นะฮะอันนั้นก็จะละเอียดกว่า ซึ่งพี่รู้สึกว่าระบบการถ่ายภาพคล่อมบางทีมันก็ไม่ได้จำเป็นแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนยุคฟิล์ม ยุคฟิล์มคนส่วนน้อยใช้คอมพิวเตอร์ คนส่วนน้อยใช้โปรแกรมในการตกแต่งภาพใช่ป่ะแต่ในปัจจุบันเนี่ยคือมันเป็นระบบดิจิตอลคนส่วนมากใช้คอมพิวเตอร์ในการตกแต่งภาพ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ไฟล์ RAW มาแล้วเราสามารถ adjust เราสามารถปรับความสว่างมืดพวกนี้ได้อยู่แล้วนะครับ การถ่ายภาพคล่อมคิดว่า ไม่จำเป็นเท่าไหร่ ทีนี้เรื่องของการถ่ายวิดีโอบ้างนะฮะ สิ่งที่น่าสงสารสำหรับตัว X T หนึ่งร้อย ก็คือการถ่ายภาพวิดีโอแบบ โฟร์ เค ที่ frame rate สิบห้า เฟรมต่อวินาทีนะครับ ซึ่ง สิบห้า เฟรมต่อวินาทีมันไม่ได้อะมันไม่ใช่อะเพราะว่า frame rate ที่ต่ำที่สุดที่สายตามองแล้วมันไม่กระตุกก็คือ ยี่สิบสี่ ภาพต่อวินาทีนะ ก็คือเหมือนเราดูภาพยนตร์ดูโน่นนี่นั่นทั่วไปนะฮะ แต่นี่ได้ สิบห้า เฟรมต่อวินาที หลายคนบอกว่ามันจะมีมาเพื่ออะไร จริงๆมันมีมาเพื่อมันจะมี Photo from โฟร์ เค ก็คือมันสามารถเลือกภาพจาก โฟร์ เค จากการถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค ได้ มันก็เปรียบเสมือนการถ่ายภาพต่อเนื่อง สิบห้า ภาพต่อวินาทีนั่นเอง เออ ถ้าเทียบง่ายๆนะ ก็แปลว่าไอ้หกเฟรมต่อวินาทีในการถ่ายภาพต่อเนื่องเป็นภาพนิ่งอ่ะมันได้หกเฟรมใช่ไหมฮะแต่การถ่าย โฟร์ เค มันได้ สิบห้า ภาพต่อวินาทีไงฮะพี่ว่าตรงเนี้ยที่เขาเอามาเพื่อที่จะทำให้เราเลือกเฟรมภาพนั้นอ่ะได้ง่ายขึ้น ส่วนตัว X T สองร้อย นะก็อยู่ในมาตรฐานนะ โฟร์ เค อยู่ที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ Full เอช ดี แล้วก็ เอช ดี นะครับก็ได้เท่ากันก็คือเป็น หกสิบ เฟรมต่อวินาทีเท่ากัน ในส่วนของไมค์นะครับ อันนี้ก็เป็นมีข้อด้อยเหมือนกันก็คือตัวแจ็คไมค์นะครับ คือเขาสามารถต่อไมค์นอกได้นะ แต่ตัวแจ็คเนี่ยมันเป็นแจ็คขนาด สองจุดห้า นิ้ว หายากมาก แต่ นี่ฮะ ต้องใช้ตัวแปลง พี่ก็ไปซื้อตัวแปลงมา ต้องแปลงจาก สามจุดห้า นิ้วเนี่ยเป็น สองจุดห้า นิ้วนะครับเพื่อที่จะใช้งาน ส่วนของ X T สองร้อย เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนมาเป็น สามจุดห้า นิ้วมาตรฐานที่ทั่วโลกเขาใช้กันแล้ว ช่องต่อก็จะเป็นนะครับมี เอช ดี เอ็ม ไอ กับ ยู เอส บี ซึ่ง ยู เอส บี ตัวนี้ก็เป็น ยู เอส บี สอง อยู่ตัว X T สองร้อย กลายเป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง แล้วความสามารถในการโหลดภาพก็จะเร็วกว่ามากๆในการใช้ ยู เอส บี port นะครับที่เหลือก็มี wireless มีบลูทูธเหมือนกันนะครับน้ำหนักนะฮะตัวนี้หนักกว่าตัวนี้ สี่ร้อยสี่สิบแปด กรัมส่วน X T สองร้อย อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ กรัมแต่ Dimension หรือขนาดของ X T สองร้อย จะหนากว่าตัว X T หนึ่งร้อย อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คูณ แปดสิบสาม คูณ สี่สิบเจ็ด นะครับส่วนตัว X T สองร้อย อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เท่ากันแต่ความสูงเนี่ยตัว X T สองร้อย จะสูงกว่าอยู่ที่ แปดสิบสี่ แล้วก็ความหนาของมันเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะก็จะหนากว่าตัวนี้นะครับ ดูคร่าวๆทั้งหมดแล้วอ่ะสิ่งที่ X T สองร้อย ให้มาก็คือจอนะครับจอที่กว้างกว่า สามจุดห้า นิ้วแล้วก็รูเสียบไมค์จาก สองจุดห้า นิ้วกลายเป็น สามจุดห้า นิ้วที่มาตรฐานทั่วโลกเขาใช้กันแล้วก็มีวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับมีพอร์ต ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ที่เร็วกว่าแค่นั้นเองที่เหลือบางอย่างนะครับของตัวนี้ก็ก็เหนือกว่า X T สองร้อย ซึ่งพี่คิดว่าผู้ผลิตอาจจะคิดว่ามันไม่จำเป็นอย่างถ่ายภาพได้นานสุด สามสิบ วิอะไรเงี้ยซึ่งพี่ก็รู้สึกว่ามันก็มีประโยชน์ในการวัดแสงในการถ่ายภาพในที่มืดก็แปลว่ามันสามารถโฟกัสและมันทำงานในที่มืดได้ดีกว่าแต่ยังไงด้วยราคาที่ถูกกว่าประมาณหมื่นนิดๆเงี้ยมันก็ทำให้พี่ตัดสินใจซื้อตัวนี้อ๋อที่สำคัญนะที่สำคัญสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เลือกซื้อตัว Fuji เพราะว่ามันมีฟิล์ม simulation เป็นฟิล์มอย่าง Velvia Provia อะไรเงี้ยมันสามารถตั้งได้นะฮะเดี๋ยวคราวหน้าจะมาพูดถึงมาเล่าถึงฟังก์ชันต่างๆของตัวนี้นะถึงแม้ว่ามันจะตกรุ่นไปแล้วถึงสองปีแต่พี่ว่ามันก็สมกับราคาแล้วก็ยังสามารถใช้งานได้คุ้มค่ามากกว่าราคาที่มันขายนะครับอ๋อเกือบลืมไปจริงๆอันนึงคือตัดสินใจซื้อระหว่างมือถือด้วยนะคนส่วนมากเลือกสเปคของมือถือจากกล้องถ่ายรูปใช่ป่ะจากกล้องถ่ายรูปที่มีในมือถือแบบสมมติว่าสเปคกล้องใน iPhone หรือใน Samsung เนี่ยสเปคของกล้องมันเป็นยังไงเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ราคาของโทรศัพท์ก็หลายหมื่นนะฮะสองสามหมื่นบางตัวสี่หมื่นบางตัวสเปคแรงๆก็แพงแพงกว่ากล้องตัวนี้อีกซึ่งพี่รู้สึกว่าการเป็นช่างภาพของพี่อ่ะพี่เหมาะที่จะซื้อกล้องมากกว่าซื้อโทรศัพท์มือถือ ยังไงถ้าหากชอบคลิปนี้นะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ